หลังจากพี่ฟ้าตื่นนอนมาก็ถูกปลุกมาให้มาคุยงานแต่เช้าเลยนะครับผมอ้อลืมบอกตอนนี้เราอยู่กันที่โรงงานทำสระน้ำสำเร็จรูปนะครับผมมีหลากหลายรูปแบบหลากหลายขนาดหลากหลายไซส์มากนะครับคือยกไปวางที่บ้านของท่านได้เลยนะครับผมหลังจากที่เราคุยงานเสร็จแล้วนะครับเราแวะมาทานข้าวเช้ากันก่อนที่ร้านติ่มซำนะครับผมวันนี้และเมนูนี้ก็คือ signature ของร้านนะครับแต่พี่ฟ้าจำชื่อเมนูไม่ได้นะทุกคนแต่ขอบอกเลยว่าอร่อยมากนะครับผมก็เดี๋ยวพี่ฟ้าขอตัวรับประทานอาหารเช้าก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันต่อแล้วเราจะไปไหนกันต่อเดี๋ยวตามพี่ฟ้าไปดูกันเลยนะครับผมหลังจากรับประทานอาหารเช้าเสร็จตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่โรงงานบ้านแคปซูลและบ้านสำเร็จรูปนะครับผมสำหรับใครที่กำลังจะเปิดรีสอร์ทหรือว่าห้องส่วนตัวเล็กๆเอาไว้ที่บ้านอย่างเงี้ยนะครับผมบอกเลยว่าตอบโจทย์มากนะครับข้างในใหญ่มากแถมยังมีห้องน้ำในตัวเฟอร์นิเจอร์พร้อมเลยนะครับบ้านแคปซูลหรือบ้านสำเร็จรูปแบบนี้บอกเลยว่าติดตั้งง่ายมากนะทุกคนก็สำหรับใครที่กำลังมองหาอะไรแบบนี้อยู่หรืออยากมีอะไรที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใครนะครับผมสามารถคอมเมนต์ทักมาปรึกษาพี่ฟ้าได้นะครับผม เดี๋ยวพี่ฟ้าจะแนะนำให้นะครับบอกเลยว่าที่เนี่ยนะครับต้นน้ำเลยราคาถูกเป็นกันเองและแข็งแรงนะฮะได้มาตรฐานแน่นอนนะครับผมเพราะโรงงานนี้เป็นโรงงานที่ใหญ่มากๆในประเทศจีนเลยนะครับหลังจากเราดูบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็กำลังเดินทางมาที่ห้างที่ขายเฉพาะเฟอร์นิเจอร์นะครับทุกคนบอกเลยว่าห้างเนี่ยใหญ่ที่สุดแล้วนะก็คือใครจะหาเฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็ต้องมาที่นี่ที่เดียวเท่านั้นเลยนะครับอย่าไปที่อื่นเลยนะเพราะที่เนี่ยมีครบวงจรแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยดีกว่านะครับ ก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าที่นี่เขาไม่ได้ให้ถ่ายภาพเก็บไว้นะครับพี่ฟ้าก็เลยแอบถ่ายมานิดๆหน่อยๆนะเดี๋ยวเราดูเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ออกเดินทางกันต่อเลยนะครับผมทุกคนตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับโรงแรมกันแล้วนะครับบอกเลยว่าวันนี้พี่ฟ้าเหนื่อยแล้วก็สนุกมากเลยนะทุกคนก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ฟ้าจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันต่อก็คอยติดตามกันได้เลยนะครับตอนนี้พี่ฟ้าก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะแล้วเจอกันพรุ่งนี้นะครับทุกคน สวัสดีนะครับทุกคนเช้าที่แสนสดใสรอเราอยู่นะครับตอนนี้เรากำลังออกเดินทางไปกันต่อที่โอ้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 พูดยังไม่ทันขาดคำฝนก็ตกลงมาซะแล้วนะแล้วแถมยังตกหนักมากเลยนะครับผมวันนี้เราก็ออกเดินทางกันค่อนข้างไกลสักหน่อยนะครับผมเพราะว่าสถานที่ที่เรากำลังจะไปต่อไปนี้นะครับพี่ฟ้าอยากไปมากเพราะว่าพี่ฟ้าต้องไปทำอะไรบางอย่างที่นั่นนะครับผมบอกเลยว่าการเดินทางในครั้งนี้ยาวนานมากพี่ฟ้าขอพักสักแป๊บเพราะว่าปวดก้นมากเลยนะทุกคนหลังจากนั้นเราก็เริ่มออกเดินทางกันต่อนะครับตอนนี้เราเลาะเส้นชายทะเลกันไปเลยนะครับผมฟ้ามืดมาอีกแล้วนะทุกคนเรามาลุ้นกันว่าระหว่างเดินทางเนี่ยฝนจะตกกันไหมนะมาและตอนนี้เราก็ถึงหน้าประตูวัดแล้วนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่วัดเฮียงบู่ซัวนะครับผมจังหวัดซัวเถานะมณฑลกวางตุ้งนะทุกคนพี่ฟ้าก็ไม่รอช้านะครับลงไปกราบไหว้ขอพรอย่างที่ตั้งใจเอาไว้นะและถ้าสมหวังดังปรารถนาเดี๋ยวพี่ฟ้าจะกลับมาใหม่นะครับผมทุกคนเดี๋ยวรอดูกันเลยนะครับหลังจากเข้าวัดเข้าวากันเรียบร้อยแล้วค่ำคืนนี้เรามีศึกประลองยุทธนะครับผม ระหว่างคนไทยและจีนนะครับว่าใครจะอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มดูเหตุการณ์กันไปเลยนะครับนี่นะครับผมเพื่อนชาวจีนเราไม่รอช้านะใส่ไปแล้วครับผมหมดแก้วนะฮะดื่มเป็นน้ำเปล่ากันไปเลยนะอ้าวยังไงครับผม พี่คนไทยยังไงครับใส่ไปแล้วครับผมหมดแก้วอีกคนนึงนะ เรียบร้อยนะครับผมพอหอมปากหอมคอนะครับแล้วหลังจากนั้นอาการก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็หลังจากดื่มกินกันเรียบร้อยเดี๋ยวพี่ฟ้าจะพาไปดูผลประกอบการสำหรับคืนนี้นะครับนี่คือทั้งหมดของค่ำคืนนี้นะทุกคนและหลังจากนั้นเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับ